สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การสร้าง pattern ในรูปแบบต่างๆนะคะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีใส่กระเป๋าด้านข้างค่ะ ซึ่งลักษณะของกระเป๋าคล้ายๆกระเป๋ากางเกงยีนนะคะ จะทำจาก pattern กางเกงนะคะ จากเส้นนะคะที่เผื่อเย็บไว้ให้วัดเข้าไป สิบเซนติเมตร แล้วก็ให้วัดลง หกเซนติเมตร แล้วก็โค้งปากกระเป๋านะคะ ในส่วนของกระเป๋าด้านในจากจุดนี้นะคะ ให้วัดเข้าไป สิบสามเซนติเมตร กระเป๋าลึก สิบเก้าถึงยี่สิบเซนติเมตร ตีเส้นลงมาค่ะ แล้วก็เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นก้นกระเป๋านะคะ แล้วก็ให้กดรอยออกมาค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดสันทบ แล้วก็ด้านที่วางเป็นสันทบ ก็ตัดออกมาค่ะ แล้วก็วางผ้าตัดนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดสันทบ เผื่อเย็บไว้ด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็กดรอยนะคะ กดรอยเส้นเอว เส้นข้างตัว แล้วก็ในส่วนของปากกระเป๋า แล้วก็มาดูวิธีการวางผ้าเย็บกันนะคะ เวลาจะเย็บก็ผ้าด้านผิด พลิกขึ้นด้านบนนะคะ เพราะว่าเวลาเราจะเย็บ เมื่อเย็บเสร็จ ก็จะกลับด้านแบบนี้นะคะ ในส่วนของกระเป๋า ก็วางเส้นให้ตรงกันนะคะกับตัวกางเกง วางเส้นให้ตรงกันค่ะ ที่เผื่อเย็บแล้วก็ปากกระเป๋า ด้านนี้จะโค้งนิดหนึ่งนะคะ เมื่อประกบเส้นเข้าด้วยกันนะคะ ในส่วนของปากกระเป๋าในส่วนนี้นะคะ ให้เย็บค่ะ ก็เย็บในส่วนของปากกระเป๋าก่อนนะคะ เมื่อเย็บในส่วนนี้เสร็จก็ให้ตัดนะคะ แล้วก็คลิปกันร้างนิดหน่อยค่ะ แล้วก็พลิกกลับ ในส่วนของผ้ากระเป๋า ในส่วนของผ้ากระเป๋าก็เย็บกันแลบค่ะ ซึ่งเมื่อเย็บในส่วนของกันแลบเสร็จนะคะ ก็เริ่มจะเห็นเป็นรูปร่างของ ปากกระเป๋านะคะ ในส่วนของปากกระเป๋าก็ให้เย็บทับอีกครั้งค่ะ สักหนึ่งฝีเข็มนะคะ ซึ่งกระเป๋าด้านบนที่เย็บติดกับกางเกงนะคะ เวลาวางก็ให้ตรงกับกระเป๋าด้านในนะคะ ซึ่งจะกดรอยไว้เหมือนกันค่ะ ติดเข็มหมุดไว้นะคะ ในส่วนของก้นกระเป๋า ก็ให้กลับด้านถูกนะคะ แล้วก็นำไปเย็บ แล้วก็กลับด้านค่ะ เย็บพอติดนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้าน แล้วก็เย็บอีกครั้งค่ะ ในส่วนของก้นกระเป๋าที่เย็บก็จะเป็นตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ เมื่อพลิกกลับด้านออกมา ด้านนี้ก็จะเป็น เส้นเผื่อเย็บนะคะ เย็บไปก่อนนะคะห่างๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นเส้นเอว ซึ่งก็จะได้เป็นกระเป๋าสวยๆนะคะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่รับชม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ